เก็บตกไล่เช้านี้ 20 มกราคม 67 นะครับ จะพาไปดูงาน Koff Fest 2024 นะครับที่ศาลเจ้าพ่อแสนมีวันที่ 20 กับวันที่ 21 มกราคม 67 นี้นะครับ
เนี่ยเขารู้เลยว่ามีคนมาคนเดียวแบบเราแล้วก็ไม่มีที่ให้เราถ่ายเขาก็เลยต้องหากระจกมาให้เรายืนถ่ายแบบนี้ด้วยเห็นไหม
เพื่อไปซื้อพริกซื้อเกลือซื้อยารักษาโรค
Koff Fest นะ Koff Fest นี่คือรายงานเกี่ยวกับกาแฟนะ บางแสน Koff Fest KOFFFEST Koff Fest 2024 นะครับผม นี่อยู่แถวหลังศาลเจ้าพ่อแสนเลยนะ จะมีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับกาแฟนั่นนี่นู่นใครสนใจอยากเปิดร้านกาแฟหรือว่าอยากกินกาแฟเป็นคอกาแฟอยู่แล้วก็น่าจะได้ประโยชน์สำหรับงานนี้นะครับผมโดยเฉพาะผมว่าถ้างานอย่างนี้นะที่ถ้าจัดที่เชียงใหม่เนี่ย มันเป็นความฝันของ หลายคนนะวัยรุ่นนะเรียนอะไรมาไม่รู้แหละแต่เปิดร้านกาแฟ เพราะฉะนั้น อันนี้มันเหมือนกับว่ามีทั้งพวกเครื่องกาแฟร้านกาแฟต่างๆนานา มาออกงานด้วยนะมีขายของที่ระลึกอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แต่ เรา จะดูงานกันแค่แบบผ่านๆเฉยๆแบบนี้เป็น น้ำจิ้มเฉยๆเดี๋ยวผมจะไปที่ทุ่นลอยน้ำดีกว่า
การใช้เครื่อง
แต่ผมว่ามันก็เท่ดีเหมือนกันร้านกาแฟนะ
โดยทีมจากอากาลิโกนั่นเองนะครับผม
วันนี้น้ำลงไหมครับพี่
มีครับพี่โจเชิญนะพี่
สวัสดีครับพี่โตโต้
ขอดีเจสักหนึ่ง
วันนี้น้ำลงไหม น้ำขึ้นน้ำลงมันเกิดขึ้นทุกวันนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้น้ำลงไหม แสดงว่าต้องถามผิดแน่เลยต้องถามว่าตอนนี้น้ำลงหรือเปล่าน้ำลงไหมหรือประมาณนี้แน่เลยถ้าวันนี้น้ำลงไหมวันนี้มันน้ำลงอยู่แล้วนะฮะแต่ตอนนี้น้ำลงไหมตอนเช้าน้ำขึ้นสูงสุดในรอบเช้านะครับผมแล้วมันจะลงไปในช่วงบ่ายๆนู่นตอนดึกๆจะเป็นลงต่ำสุด ตอนเช้าช่วงนี้ฤดูนี้ช่วงเช้าน้ำจะขึ้น ช่วงเย็นน้ำจะลง เราทะลุไปแถวนี้ก็ได้โอ้โหอะไรเนี่ยผมอยากได้อย่างนี้สักคัน ดูสิ ใครก็ได้สนับสนุนสักคันหน่อยสิ Coffee Family ต่อตื่น เห็นไหมเขาจะมีแบบ <coughs> หลากหลายที่ To Die for Coffee กลิ่นกาแฟ <coughs> หอมตลบอบอวนเลยแถวนี้ใครคอกาแฟนี่ ห้ามไม่ได้ไม่ได้ อย่าพลาด <laughs> เรามาเป็น Early Bird นะก่อนชาวบ้านเขานะ นี่แต่รถตรงนั้นมันเท่อะ มีเซิร์ฟด้วย ก่อนเข้าร้านเวียนหาไม่เจอจะเอาขนมไปฝาก อีกแล้วลาบปากเราหลุดลอยไปอีกแล้ว ไปฝากพี่ที่
ขอเชิญน้ำแข็งมาแล้วนะครับหลอดเล็ก2หลอดใหญ่ 2
พี่พงได้นะ <laughs> นะเชฟน้ำไปฝากพี่ไม่ต้องไปฝากหรอกครับเดี๋ยวผมต้องไปนั้นเดี๋ยวต้องรวมไปรวดเดียวเลยเดี๋ยวไปกินรวดเดียวเลย
เดียวเลยนะครับ
เราดูในประวัติกาแฟต้นแรกของในหลวงร.9 บนดอยอินทนนท์นะครับผมเรามาดูสาระกันเล็กๆน้อยๆนะฮะ UN เล็งเห็นว่าพื้นที่ชายแดนทางเหนือของประเทศไทยอ๋อ เราน่าจะเคยรู้จักกันบ้างแล้วนะฮะเกี่ยวกับ เป็น เหมือนกับว่าเราพยายามที่จะ ให้ชาวเขา เขาทำอย่างอื่นนอกจากฝิ่นอะไรเงี้ยนะก็ในหลวงเขาเลยเอากาแฟนี่แหละ มาส่งเสริมให้บนดอยเขาปลูกกันก่อนนะ ดู โรงคั่วกาแฟเขาสามมุกเฮ้ยอ๋อเราไม่เคยไปโรงคั่วกาแฟเขาสามมุกเลยนะเคยได้ยินชื่ออยู่ อยู่ร้าน Hidden Lab ก่อน มีถึงวันไหนมีถึงพรุ่งนี้นะครับผมเมื่อคืนไปสวนนงนุชเป็นไงบ้างยังไม่ได้ไปสวนนงนุชเพื่อนมันจะมาวันนี้ <laughs> เพื่อนจะมาวันนี้นะครับผม สวนนงนุชจะไปวันนี้มั้ง มีงานถึงพรุ่งนี้นะครับผม
อ่ะตอนนี้น้ำแข็งที่บูธสนามแข่งขันมาแล้วนะครับผมใครอยากทานยิบร้อนยิบเย็นนะครับ
เขามีงานแข่งขันอะไรกันด้วยนะ
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงทดสอบฝีมือนะครับอยากกินยิบร้อนยิบเย็น
อีกฝั่งนู้นก็มีร้านแต่เดี๋ยวเราเดินดูฝั่งนี้ก่อน เราเห็นมันมีอะไรมันน่าสนใจอยู่
แต่น้ำแข็งไม่น้ำแข็งนะครับมาบอกทีมบาริสต้าที่บริเวณ
นะ อ๋อนี่เขาสามมุก
เต็นท์งานแข่งได้เลยนะครับผม
โอ้โห โรงคั่วกาแฟเขาสามมุก นี่มันคู่แข่ง Hidden Lab เลยนะเนี่ย <laughs> เพียบเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้เลิกงานจะไปแวะเดินเล่นมั่งโอ้โหครับพี่โต ผมฝากจูงคันนี้กลับบ้านให้ผมหน่อยนะ เนี่ยคันนี้ พินชีรู้สึกมันมีถึงประมาณสักช่วงเย็น ประมาณสัก1 ทุ่มประมาณนี้มั้ง ไม่แน่ใจนะฮะ น่าจะ1 ทุ่ม เฮ้ยมันดึกไปป่ะ ผมว่า5 โมง 6 โมงเย็น มันก็น่าจะเลิกแล้วมั้ง มีหลายร้าน อ่ะเราทะลุไปดู ริม ชายหาดกันบ้าง อ๋อมีจุดถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ด้วย เราอยากได้รูปถ่ายแต่เราไม่มี มือ ช่างภาพมาด้วย พี่ทานกาแฟยังเลยนะครับผมสไปเดอร์แมน มีชิมฟรีบ้างไหมวุฒิมีครับแต่ต้องเดินหา สวัสดีนะครับคุณ W1966 นะตรงนู้นจะเป็นเวทีนะเราหนีออกมามันเสียงดัง เป็นเวทีเป็นการเปิดงาน นี่เป็นจุดถ่ายรูป สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับผมคุณอุทัย โอ้ นี่นะครับผมอยู่หลังศาลเจ้าพ่อแสนเลยนะครับงาน Koff Fest โอ้มีโบอายด้วยเห็นไหม โบอายนี่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนหินที่ตรงแหลมแท่นนะ <laughs> ร้านลุงหนวดเปิดไหมครับวันนี้ ร้านลุงหนวดเปิดครับผมแต่เขาเปิดสายๆหน่อยนะ ตอนคงใส่นอนดึกเขาเปิดประมาณสัก เที่ยงอะไรประมาณเนี้ย มีงานกี่วันครับมีงาน2 วันวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีบางแสนนะครับผม ผม อ่านเลยบ้างอ่านไม่ทันบ้างถามเข้ามา ซ้ำๆได้นะ <laughs> บางทีมัวแต่โม้อยู่ลืมดูนะฮะ ก็เนี่ยบรรยากาศผมว่ามันก็ ใช้ได้ดูดีนะ มันเหมาะสำหรับการมาเดินชิลหากาแฟนั่งกินโอ้เท่อะอยากได้รูปกับอันนี้จัง ว่าจะขึ้นไปบนทุ่นลอยน้ำแต่รู้สึกว่าน่าจะเปียกเราไม่ขึ้นดีกว่า แต่เราเดี๋ยวเดินไปดูอีกฝั่งนู้นกันดีกว่าฝั่งนู้นเสียงน่าจะ ดัง โทษนะครับตอนเย็นเขาจัดถึงกี่โมงครับ1 ทุ่มอ๋อขอบคุณครับอ๋อครับผมขอบคุณครับ1 ทุ่ม ตอนเย็นถึง1 ทุ่มนะครับพี่โต ถ้ามาเกิน1 ทุ่มไม่ได้นะ เดี๋ยวเสียงผู้จัดมานะ เนี่ยแต่อยากได้มอไซค์คันนี้อย่าลืมจูงกลับให้ผมด้วยนะพี่โต เนี่ยมาพร้อมกับ
พร้อมมาก
เซิร์ฟด้วยโอ้โห
ใช่
ไลฟ์สไตล์มันจะเท่อะไรขนาดนั้น
ท่านด้วยนะคะ
แค่จักรยานสีเหลืองก็พอละ
วันนี้ live band เยอะมากนะคะหลายวงด้วยกันค่ะ
งานอะไรครับงานกาแฟนะครับ Coffee Fest
รวมถึงเรายังมีในส่วนของกิจกรรม
Coffee Fest วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับหลังศาลเจ้าพ่อแสน ริมชายหาด มานานยังมาสักครู่แล้วครับผม
Market Piece
ก่อนตอนเช้าเนื่องจากเรา
ก็จะมีรวบรวมเอาของที่เป็นสินค้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างนี้นะคะ
ดูประวัติหน่อยดีกว่า ผมอยากถ่ายไว้อ่านเนาะ
แล้วก็สามารถ
ผมถ่ายไม่เห็นแน่เลย
พาลูกๆหลานๆเพราะบางมาเป็นครอบครัวไง ก็สามารถพาน้องๆมานะคะมาทำกิจกรรม
ก็ มันจะมีอยู่2 วันวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะ วันนี้กับวันพรุ่งนี้เลยวันนี้กับวันพรุ่งนี้ หลังศาลเจ้าพ่อแสน ประมาณ3 โมงเช้าถึง1 ทุ่มนะครับผมอาจจะเลทหน่อย ผมว่าช่วงเย็นๆน่าจะ work เหมาะสำหรับการเดินมากินอะไรชิลๆอันนี้ก็จะเป็นจุดขายของฝาก
ไทยซับ มีไทยซับนะคะ SUP and surfboard ค่ะ
ของที่ระลึก
ใช่
เสียดายจังไปเมื่อวานสวัสดีวันเสาร์สวัสดีครับคุณกิติโอขอบคุณครับคุณวุฒิร้านเดี๋ยว
ยังรวมถึง การสาธิตการเล่น bodyboard นะคะ by เซ
โอซาก้าอยู่จุดไหนครับ
มีการอบรมการเล่น
ร้
Paddle board นะครับ
paddle board
าน
by Paddle Club บางแสนนะครับมีเวิร์กช็อปนะครับ
แตวโอซาก้าอยู่ตรงไหน ร้านกาแฟเหรอ
Wake
ไม่รู้
Wind Jam นะครับ by Right to Wake ครับและ
ชื่อร้านผมยังไม่รู้เลย
โอ้
โอซาก้านี่มันต้องอยู่ในโซนญี่ปุ่นหรือเปล่าอยู่ในตลาดปลาบางแสนหรือเปล่า
มากนะคะและรวมถึง เราจะมีการแนะนำการเล่น skimboard ด้วยค่ะ by
หรือว่าอยู่ในที่
Cafe ค่ะ และก็รวมถึงการแนะนำการเล่น
บางแสนอะไรนะที่เขาจะ
Body Wheel
นะครับ
มี
by Extreme Cafe Walkway นั่นเองค่ะ
บางแสน ที่โซนญี่ปุ่นที่เปิดใหม่เยื้อง
ถูกต้องแล้วนะครับและเห็นว่าอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งที่เราเล่าให้ฟังว่าวันนี้ทุกคนจะได้สนุกสนานจะได้เจอกับอะไรบ้าง
ตลาด
เต็มที่
จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมยังมีแน่นทั้งวันตลอดทั้ง2 วันนี้กับครั้ง
ตลาดอะไรนะ
กาแฟเป็นไง
แรก
ปาร์คอินอ่ะ
คะกาแฟเป็นไง
โอ
เยื้องๆตลาด
คะ
เคไหมคุณพี่
ปาร์คอิน
โอเค โอเค
อันนี้จะเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะ
ฟื้นเนาะฟื้นนะครับ
เยื้องๆตลาดปาร์คอินหรือเปล่าที่โอซา
จิบจิบก่อนจิบจิบ
ก้าเลย
Morning Brief ก่อนนะคะในยาม่เช้า
ใช
โตชินอ๋อใช่ใช่ใช่โตชินบางแสน
ตอนนี้ค่ะท่านที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะคะนอนอยู่น่าจะเป็นโรงแรมบางแสนเฮอริเทจ
แต่ไม่รู้นะที่เขาถามหาเมื่อกี้เห็นชื่อเป็นญี่ปุ่นผมก็แนะนำว่า
ได้ยินไหม
ออกมาค่ะออก
อาจจะอยู่ที่ตลาดแถวนี้ก็ได้หรือเปล่าไม่รู้
กิจกรรมเราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
นะครับ นี่ไงเขาแจกจ่ายคุณเจ้
ใช่ Morning Brief นะคะ
ต้องการไหมต้องการไหม
ร่วมสมัยแบบไทยๆก็มี
ฮะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเดี๋ยวเราค่อยเข้าไป
เดี๋ยวเราขอเข้าไปต่อคิว ได้นะครับนะฮะโอเคเชิญได้เลยนะครับสำหรับนะครับบางแสน Koff Fest
นะฮะ
2024 ของเรานะครับ
บางแสนคอฟเฟ่ 2024นะฮะ
นะซึ่งนะครับ สำหรับงานของเรานะครับจัดขึ้น 2 วันวันนี้แล้วก็
โซนนี้ โซนเมื่อกี้ผมว่าดู nice ดีแต่โซนนี้รู้สึกเป็นร้านใหญ่ๆ
2 วันครั้งแรกนะครับเรานะครับการที่จัดขึ้นแบบเต็มรูปแบบโดยที่มีนะฮะส่วนด้านหลังของเรานะครับเป็นชายหาดบางแสนนะครับคุณเจ๊พาไปไหนฮะ
เมื่อกี้เขาจัด มี
จะพาไปดูนิทรรศการค่ะคุณเป็นต้นกาแฟต้นแรก
ซุ้ม มีบูธ มีรถมีที่จุดถ่ายรูปก็
ของ
ใช้ได้ใช้ได้
ในเหนือ
มีหลายจุด
ว้าวเดี๋ยวเรา
อ๋อ
อันนี้จะมีพวก เครื่องเล่นทางน้ำอันเนี้ย
สวัสดี
โคตรเท่เลยเคยเห็นเขาเล่นเหมือนล่องลอยไปในน้ำเลยนะ
อ๋อขายดีจังเลย
อันเนี้ย
สวัสดีบาริสต้า
ดูสิ
น่าเล่นน่าเล่น
หนุ่มๆรูปหล่อนะคะ Morning Drift ค่ะ
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
โอ้หอมจังเลยกาแฟหอมจังเลย
ไม่ได้ดูหน้าจอเลย
หอมนะ
มัวแต่ดูพื้นที่อยู่
นี่ค่ะ โซนด้านหลังตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวนะผมพาดูไปแบบลวกๆด้วยความรวดเร็ว
เราก็จะมีโซนนิทรรศการด้วย
อ๋อนี่ไง
มีถึงพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้กับวันพรุ่งนี้
สามารถแวะมาได้นะคะ
เป็นประวัติของกาแฟต้นแรกของในหลวงร .9 นะครับบนดอยอินทนนท์นะครับกาแฟต้นแรกเห็นไหม
ร้านขวามือกาแฟดีมากโอ้โห เหรอ เปิดกี่โมง 9 โมง 9 โมง ผมน่าจะเดินผ่านมา
นี่นะซึ่งจริงๆแล้วทางเหนือของไทยเนี่ยนะฮะ
ไกลแล้วเดี๋ยวจะย้อนกลับไป เนี่ยมันต้องมานั่งกินกาแฟแล้วก็แลดูคลื่นทะเล
คะ นี่ตัวจริงเสียง
ถ้าความร้อนไม่มา
ค่ะ
ทำให้เรา ตับแตกซะก่อนนี่ผมว่ามันถือว่าใช้ได้นะ เราเข้าไปในนี้อีกรอบนึง
ตา นี่ลูกชายค่ะคุณ
โซนกาแฟ นัว กระบี่ มีพ็อปมีอะไร เยอะแยะมากมายเขาเริ่ม ได้ลูกค้ากันตั้งแต่เช้าแล้วนะมี เงินสดมีสแกนกันแล้วนะ
ที่ของพระเจ้า
โอ้ใครคอกาแฟนี่น่าจะ
อ่าฮะ
ถูกใจเลย กลิ่นกาแฟเริ่ม พุ่งมาแล้ว เดี๋ยวเราปั่นกลับดีกว่านะครับผมมาดูคร่าวๆเท่านี้แหละ งานกาแฟนะครับผม พี่วุฒิบอกเขาว่าอย่าเพิ่งเก็บรอเดือนหน้าผมไปค่อยเก็บโอเคได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้อำนาจบาทใหญ่ที่ผมมีจะบ้าหรือ
ที่ตลาดจอมทอง
อ่าครับ
<laughs> มอบุรพาอยู่แถวไหนเอ่ยมอบุรพาอยู่ทางลงหาดถ้านับจากวงเวียนบางแสนนะตรงขึ้นไปทาง
เมื่อ การที่จะเดินทาง ตลาดลำบาก
เยื้องๆห้างแหลมทอง
เดินทาง2 วันเพื่อจาก
นะครับผม เนี่ยเขารู้เลยว่ามีคนมาคนเดียวแบบเราแล้วก็ไม่มีที่ให้เราถ่ายเขาก็เลยต้องหากระจกมาให้เรายืนถ่ายแบบนี้ด้วยเห็นไหม
บ้านแม่กำหลวง ปีนดอยไปที่ อำเภอจอมทอง 2 วัน เพื่อไปซื้อพริกซื้อเกลือซื้อยารักษาโรคขึ้นมาบนดอยแล้วก็ได้มาโดยความบังเอิญพ่อก็ไม่มีความรู้
Sunset
เอาไปปลูกนะเดี๋ยวว่าจะรับซื้อได้จากพ่อค้าคนจีนโดยที่บอกเขาบอกว่าได้จาก UN
มุมกาแฟ
เพราะว่าสมัยนั้นน่ะบนดอยมีแต่ฝิ่น
เยอะแยะ
เขาเลย UN ก็เลยจะเอา
ถ้าไปดูหน่อยครับโอ้โหพาไปดูหน่อยไกลนะ
กาแฟ มาปลูกทดแทนแต่ไม่ได้ให้ความรู้
<laughs> ผมไม่ค่อยได้ปั่นไปฝั่งนั้นแต่
ก็แจกจ่ายไป ตอนนั้นเป็นช่วง
มัน ก็มีแต่ตึกของนักเรียนนะฮะตรงไปตรงนี้ใช่ไหมวงเวียนบางแสนแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นไป ไม่ใช่ดิเลี้ยวซ้ายวงไปวงบางแสนใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปไม่ถึง1 กิโลจะถึง มอบูนะครับผมแต่ผมจะปั่นจักรยานกลับแล้ว
ก็เลยไปเยี่ยมราษฎรมาในก่อที่ดรยอดดอย เดินเท้า เพื่อมาดูกาแฟ
พระองค์ท่านเดินเท้า 6 กิโลค่ะ เพื่อมาดูกาแฟต้นแรกต้นนี้
มันมีเรื่องเล่าของ
อ๋อเขาเล่าเรื่องกาแฟอยู่นี่
เอก
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอ่านเอาก็ได้ อึ๊บ โอเคเราดูด้วยความรวดเร็วจบแล้วเห็นไหม
ท่านให้ในหลวง
แต่เดี๋ยวเย็นๆมาน่าจะ work กว่าเย็นๆแล้วก็
ลำบากมาก
มานั่งชิลๆกับท้องทะเลไปเลย
ได้มีวิธีการ
อึ๊บ เดี๋ยวเราจะปั่นกลับแล้วนะครับผมวันนี้จักรยานเราซ่อมเสร็จแล้วนะ
ไม่มีความรู้เลย
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันอีกทีช่วงปลายหาดกัน
ท่านก็เลยมาเยี่ยมราษฎรแล้วพ่อเนี่ยเป็นคนปลูกกาแฟ
อึ๊บ มอบูรพารปภโหดมากครับขับเลี้ยว
คล่องแคล่วที่สุดไม่ได้
ผิด ตะคอกใส่แรงมากก็หรอ
ก็เลยได้
มันจะมีถ้าเป็นรถใหญ่นี่มันไม่ให้เข้านะบางจุดนะ
เล่าเรื่องราวว่าเป็นยังไง เลยถามว่ายากจนกาแฟเท่าไหร่
มันจะวุ่นวายคนเยอะนะเราเคยเห็นรถเลี้ยวเข้าไปผิดอะ
พ่อก็ไปเก็บ กาแฟ 1 กิโล
รถติดยาวเลยอะ
1 กิโลนั้นคือจุดเริ่มต้นของกาแฟโครงการ
คือ มันจะมีประตูที่แบบให้รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานหรือ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยฉันอยากจะไปดูพัน
รถยนต์ไม่ให้ทะลุผ่านไปอะแล้วมีรถยนต์ทะเบียนกทมทะลุไป
พ่อ
<laughs> มันติดแงกันโอ้โห คนมองกันทั้งอำเภอเลย
ได้ ว่า บอกว่า โล
เดี๋ยวเราค่อยๆกระดึ๊บไป
บอกว่าพ่อเพียบอกว่า
งานอะไรครับงาน
ยากจนมาก
กาแฟนะครับผม งานกาแฟ Coffee 2024 นะครับผม มีพวกร้านกาแฟมาออกร้านเกี่ยวกับเครื่องกาแฟ ร้าน